พากันมีศีลมีธรรมกันหน่อยนะ มีศีลก็คือ ความเป็นธรรมชาติของเรานั่นแหละ นะ ศีลก็แค่ศีลห้าเองนะไม่ไม่ไม่เยอะอะไรหรอก มีธรรมก็มีหิริ โอตตัปปะ จบเลยนะพวกเรานะ หิริคือละอายแก่บาปไงละอายชั่วกลัวบาปภาษาบ้านเราเนี่ยนะ นั่นแหละก็เรียกธรรมอ่ะ หิริโอตปสัมปันนาสุขธรรมหิตาสันโตสัมปริสาโลเกเทวธรรมติวุตเล เออ ธรรมคุ้มครองโลกนะ แต่เป็นธรรมของเทวดาด้วยประจำเทวดาด้วย หืม เอาละแค่นี้แหละ